สวัสดีนะครับครูเฟิร์สนะครับนะวันนี้ครูเฟิร์สจะเอาแนวสอบเข้าม.4 มาให้ดูนะครับ ข้อนี้เนี่ยไม่ได้ยากนะครับเพียงแต่ว่าทำไมครูอันนี้ครูเอามาให้ดูเพราะครูมองแล้วว่าเนี่ยข้อเนี่ยน่าจะเป็นแนวคิดให้สำหรับเป็นพื้นฐานให้กับข้อที่ยากๆต่อไปนะครับหรือไม่รู้สำหรับบางคนบอกว่าแค่นี้ผมก็ตายแล้วนะผมก็ตายแล้ว โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับลองก่อนที่จะดูครูเฉลยนะครับ ให้ลองกดหยุดก่อนนะครับ พอกดหยุดเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนะครับ แล้วก็ ลองคิดดูนะ แล้วก็เดี๋ยวครูจะมากลับมาเฉลยให้ โอเคนะครับ
TheGuruFirst ครูเฟิร์สเองครับ
ทำได้ไหมครับ ข้อนี้เนี่ยนะครับไอ้ root 66บวก6 root 21บวกกับ root 31ลบ4 root 21เนี่ยนะครับ ถ้าเรามองดีๆเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะรู้ลักษณะนี้ครูบอกเคล็ดไปเลยก็แล้วกันนะครับนะ ถ้าเกิดเจอ root ซ้อน root ลักษณะนี้ให้สันนิษฐานว่ามันน่าจะทำให้ root ตรงนี้หายไปได้ น่าจะนะ ไม่ใช่ทุกข้อ วิธีการทำเราน่าจะใช้เรื่องกำลังสองสมบูรณ์นะครับกำลังสองสมบูรณ์หน้าบวกหลัง หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนะครับหน้าบวกหลัง บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะ เรื่องนี้น่าจะรู้แล้วนะ ไม่รู้ต้องไปทวนมา ไม่งั้นจะงง คราวนี้ครูก็เอาเฉพาะข้างในนี้มาก็คือเอาแค่66บวก6 root 21มาก่อน โอเคนะครับ คราวนี้ครูก็แยกไปนะ66บวก6เนี่ยครูก็ต้องไป2หน้าหลังนะ แต่66ครูไว้ก่อนนะ ก็เป็น2หน้าหลังนะ ก็เป็น2หน้า 2ใช่ไหมหน้าหลังไม่รู้คืออะไร แต่ว่า6เนี่ยมันคือ2คูณ3ส่วน root 21ครูสามารถแยกเป็น root 3คูณกับ root 7ได้ โอเคไหม root 3คูณกับ root 7ได้ เพราะฉะนั้นครูก็แยกเป็นอย่างนี้ลูกนะ ก็เป็น66บวก2หน้า ประเด็นก็คือว่าเราจะเอา3ไว้กับ root 3หรือ3ไว้กับ root 7โอเคไหมครับ เราไม่รู้ แต่ที่เรารู้ๆก็คือว่ามันน่าจะเกิดจากการที่อะไรนะลูกนะครับนะมันน่าจะเกิดจากการที่2ตัวเนี้ยบวกกันได้66หมายความว่าไง ถ้าเกิดว่าครูแยกเป็นนะ3 root ครูเขียนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวครูจะทดข้างนอก3 root 3คูณกับ root 7ถ้าตรงนี้ไม่ใช่ก็สลับที่เดี๋ยวหมายความว่าไง เสร็จแล้วนะครับนะลองดูนะครูจะทำไงครูเอา3 root 3เนี่ยยกกำลัง2บวกกับ root 7กำลัง2นะครับ3 root 2ยกกำลัง2 3ยกกำลัง2เป็น9นะ3ยกกำลัง2นี้นะเป็น9 root 3ยกกำลัง2เป็น3บวกกับ root 7ยกกำลัง2เป็น7โอเคไหมครับ9 3 27บวกกับ7เท่ากับ34ซึ่งไม่ใช่66นะพอไม่66ตรงนี้ไม่ใช่แล้วโอเคนะอ่ะเดี๋ยวครูลบก่อนนะครับนะเดี๋ยวเราลองตัวอื่นนะลองสลับที่ใหม่นะครับอ่ะลบก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้กูเอา root 7ไว้ข้างหน้าก็แล้วกันนะเอา3ไว้นี้เป็น3 root 7นะครับ3 root 7นะ 3 รูท7แล้วก็ รูท3นะซึ่งมันจะคูณกันได้รูท21พอดีแค่สลับที่กันเฉยๆโอเคนะก็จะได้รูท21เนี่ยตามที่เราต้องการเนี่ยตรงนี้นะพอดี คราวนี้เราก็ลองดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะได้66ไหมนะครูก็เอา3รูท7นะยกกำลัง2นะครับ บวกกับรูท3ยกกำลัง2ซึ่ง3รูท7 3ยกกำลัง2เป็น9รูท7ยกกำลัง2เป็น7บวกรูท3ยกกำลัง2เป็น3 9 7 63บวกกับ3เท่ากับ66แสดงว่าแยกแบบนี้ถูกแล้ว โอเคไหมแยกแบบนี้ถูกแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราบอกว่าตรงนี้ได้66ใช่ไหมก็คือเท่ากับ63บวก3เพราะนั้น66เนี่ยครูแยกเป็นนะ63บวกกับ3ใช่ไหมแต่คู3ไว้ข้างหลังเป็น2 3รูท7แล้วก็รูท3แล้วก็บวกกับ3ซึ่ง63เมื่อกี้ที่มาที่ไปของ63ก็คือ3รูท7ยกกำลัง2กำลัง2นะบวกกับ2หน้านะหลัง แล้วก็บวกกับหลังกำลัง2ก็คือรูท3กำลัง2ก็จะได้รูท3ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราจะทำให้มันจะเท่ากับ3รูท7บวกรูท3ทั้งหมดยกกำลัง2ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเท่ากับ66บวก6รูท21โอเคไหมครับเราแยกได้ตัวแรกแล้วนะตัวที่2ครูก็หารูท31นะรูทไอรูท31เนี่ยก็คือ31นะเอาเฉพาะ31ลบ4รูท21มาโอเคไหมครับ31เป็นเท่าไหร่ครูไม่รู้แต่ตรงนี้ก็กลายเป็นลบ2หน้าหลังคราวนี้ครูมี2ก่อน21ครูก็แยกเป็นรูทนะรูท7นะคูณกับรูท3โอเคไหมครับรูท21ครูแยกเป็นรูท7คูณรูท3คราวนี้ครูลองดูเอารูท2เป็นเอา2ไว้กับรูท7ก่อน2คูณกับรูท7ยกกำลัง2บวกกับรูท3ยกกำลัง2โอเคไหมครับนะมันก็คือเอาตัวหน้ากับตัวหลังมาบวกกันต้องได้31นะ ก็2ยกกำลัง2เป็น4คูณ7ยกรูท7ยกกำลัง2เป็น7บวกกับรูท3ยกกำลัง2เป็น3 7 4 28ก็บวกกับ3เป็น31ตรงแหละ เพราะฉะนั้นตรงรูท31เนี่ยครูก็แยกเป็น28ลบ2คูณหน้าคือ2รูท7หลังก็คือรูท3ซึ่งตรงนี้ครูเขียนเป็น3ก่อนนะเพื่อเราจะเรียกว่ามันคือ3บวกกับ28เป็น31 28ที่มาที่ไปก็คือ2รูท7 2รูท7กำลัง2ลบ2หน้านะหลัง แล้วก็บวกหลังกำลัง2โอเคไหมครับคราวนี้ครูก็สามารถเขียนได้เป็นหน้าลบหลัง กำลัง2ได้ เห็นภาพยัง ดังนั้นเนี่ยจากโจทย์ที่กำหนดให้ว่านะโจทย์กำหนดให้ว่าเท่าไหร่นะ รูท66นะจากโจทย์กำหนดให้นะก็คือรูท66นะครับดูนิดนึง รูทนะ66ลบ6รูท21นะครับแล้วก็บวกกับนะ รูทของนะ31ลบ4รูท21เนี่ยนะครับตรงนี้ตอนแรกเนี่ยตรงเนี้ยนะเรา66เนี่ยตรงนี้เราแยกได้เท่ากับเท่าไหร่นะ3รูท7บวกรูท3ยกำลัง2ตรงนี้ก็กลายเป็น3รูท7บวกรูท3นะ แล้วตรงนี้ติดยกกำลัง2ใช่ไหมลูกแล้วก็ถอดรูทโอเคไหมครับแล้วก็บวกกับตรงนี้รูทของตรงเนี้ยเราได้เป็น2รูท7นี่นะที่เราเพิ่งหามาเมื่อกี้นะ2รูท7ลบรูท3ลบรูท3ยกกำลัง2นะ พอเราถอดรูทออกมาตรงนี้มันจะเท่ากับเท่าไหร่นะลูกจะเท่ากับ3รูท7นะเท่ากับ3รูท7บวกรูท3บวกกับตรงนี้ยกถอดรูทมาก็เป็น2รูท7ลบ รูท3นะซึ่งนะตรงนี้เราก็รวมกันนะ2รูท7บวก3 3รูท7บวก2รูท7ก็กลายเป็น5รูท7นะส่วนบวก3ลบ3ตัดทิ้งได้เลยนะข้อนี้ตอบ5รูท7โอเคไหมกาข้ออะไรลูกนะ5รูท7ตอบข้อที่1ข้อนี้ดูแล้วก็ มันจริงๆแล้วพอทำแล้วมันไม่ได้ยากนะแต่ครูอยากจะสอนแนวคิดวิธีคิดลักษณะนี้ให้ โอเคนะครับนะถ้าชอบนะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้ง YouTube และ Facebook ให้ครูด้วยนะครับนะอย่าลืมนะถ้าชอบก็คอมเมนต์มานิดนึงว่าชอบก็ได้จะได้เป็นกำลังใจให้ครูนะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับนะสวัสดีครับ